ม่มีเมื่อกี้กูเห็นมึงซ้ายอยู่เลยรู้ใจูดิเพื่อนเออชอบของแปลกจะเคลื่อนนี้เอามา่อยเขาใหญ่ลล่อยทำไมคุณเป็นคนลวเนี่ยเธอจ้ะจ๊ะฝันยหญิงเธอเชื่อไหมจ้ะเชื่อเพ ตายแล้วพวกนี้เหมือนตกหรุมรักพี่สิใช่พี่เต้นจะร้องเพลงชมพี่ได้ไหมจะร้องเพลงชมพี่ร้องเลยดิพี่เต้นเองได้ค่ะพี่ หกูจบยากรีบกลับรถคันเดียวกันทะเลาะกันหรือักลับไม่ได้พี่คนน้องคนก็อยู่นันก็โโหอะไรเนี่ยมึงไม่ได้ยินเหรอไม่ได้ยินอะไรอ่ะมันด่ากูอ่ะมันร้องเพลงร้องเพลงมันตีอะไรละครมึงอ่ะโคตรมึงอ่ะมันก็เป็นเพลงของเขาเพลงนี้ก็เป็นเออโคตรหนอแล้วโคตรหน่ออย่างเงี้ยเออไม่เคยฟังมีใครมาร้องเพลงจนมันโคตรโคตร ทำอะไรให้คนเจ็บใจเนี่ยที่มันทำมาฉันแบบนี้มึงก็ไม่ชอบเฮ้ยโอ้โหเนาะคำว่าโคตรเนี่ยมึงพูดเลย่พูดเลยเพื่อนพี่เขาไม่ชอบก็โคตรหนูพี่ตรงไหนว่ของเขาพี่รู้แล้วว่าเป็นเพลงของเขานะแต่ว่าน้องก็ร้องเพลงเดิมแต่ว่าตัดคำว่าโคตรออกไปไมพูดดไม่ได้ทำไมน้ำหน้าละลายหนูแอบเซนเซอร์เซนเซอร์คำว่าโคตรออกไปเซนเซอร์คำว่าโคตรเออทำปากเอาทำปากเอาโอ้ยได้ได้ได้ปากไปแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้วเรื่อง เกณฑ์ของเามันเปเด็กเล่นหยาบไ,ไม่ได้ออเ หนังสือยังอ่านไม่ออกจะให้อ่านฝากอุฉยชอบใจผมโดนด่าเนี่ยชอบใจมึงกอดด่าอะไรมึงไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะมึงไปถามมันนะมึงไปถามมันน้องด่าเพื่อนพี่เหรอหนูไม่ด่าแล้พี่ฮะหนูไม่ด่าแล้วฉันจะร้องแล้วเนี่ยแล้วทำไมเพื่อนพี่ถึงได้โกอดโมฟันหัวเบี่ยงขนาดนี้ฉันไม่รู้เหมือนกันพี่หนูวทำใจที่บอกแล้วเขาก็โขอดูก็ไม่ร้องแล้วทั้งร้องใหม่นี่ร้องใหม่นี่ ก่อนูฟังกูสิกูให้เขาเซนเซอร์เนี่ยาาครับวาโคตรออกไปเพราะมันไม่มีเสียงเขาทำแต่ปากเอาเออมึงมันมันพูดขนาดนั้นแล้วใครอ๋ออหม่ดับเซนซเซอร์เซนเซอร์พี่แล้วไม่เซนเซอร์แอปเปิ้ล <Apple. S 2> เออเขาไม่ได้ด่ามึง <laughs> เออเขาด่ามึงว่าแอปเปิ้ลเออบ้าบ้ามันยังไม่ได้ออกเสียงใช่ดับเซนเซอร์ แล้วไม่เล่นแอปเปิ้ลมึงคิดากไปเองแอปเปิ้ลคิดมากเนี่ยคิดาไปแล้วเพื่อนเอ้ยเอวอน้องจ้าพี่ขอแล้วกันนะคิดมากแล้วพี่ก็มาีหนูอ่ะพี่ขอทแล้วกันนะอูอันนี้เดี๋ยวๆพี่น้องชมบ้างดก่ได้ได้นะได้ค่ะอเอ la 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 ไอ้ยิงนุ้มไอ้ยิงคุ้มก่อนหนูไม่ยอมแล้วพี่หนูไม่ต้องผู้หญิงอ่ะไม่น้องเขาเหรอกูไม่ได้เลี้ยงอยากไอ้เต่าเมื่อกี้มึงร้องว่าอะไรนี่ร้องปกติร้องว่าไงรอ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 ไปเคยรอใครรอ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 ไปเคยรอใครไอ้หนี้นั่นต่อยแม่งเลยใจร้อนใจร้อนไปแล้วใจเย็นๆนี่เมื่อกี้นี่เขายังรอคำที่ไม่เซ็นเตอร์เลยใจร้อนมันว่าหลัพี่อ่าใจเย็นแล้ว มาใหม่ดิแบบเซนเซอร์เอาใหม่เอาใหม่เซนเซอร์และไม่เซนเซอร์ชาเยน็นอากาศมันร้อนคุอยู่น้ำแบบเซนเซอร์และไม่เซนเซอร์ชาเย็นเออที่เขาอยู่น้ำเขาจะกินชาเย็นอ๋อแต่ซื้อชาเย็นให้กินเยอจ้ะ OK，大姐。哥、uh, hey,，你来。